สรุปข่าวเด่นพชสุราษฎร์ธานีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีดังนี้ ผู้แทนพระองค์เป็นประธานปิดโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประเวศไทยประยูร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผู้แทนพระองค์ มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้รับการฝึกอบรมโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ โดยนายสุนทรเดชรักษา ผู้บัญชาการเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีกล่าวรายงาน และกล่าวเบิกผู้รับการอบรมเข้ารับประกาศนียบัตรรวม หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ชี้แจงการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ที่กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับทราบและเป็นโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ภายหลังออกจากเรือนจำ คุณคือความภูมิใจของพวกเราพัฒนาชุมชนสุราษฎร์ธานี นายพิชัยมณีลาภ ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน ข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทหัวหน้ากลุ่มงาน นายสุภาพลิขชัย นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทพัฒนากรขวัญใจชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินโครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน ที่มีอายุราชการไม่เกิน ห้า ปีจำนวน สามสิบ คน ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อมุ่งหวังปลูกจิตสำนึกให้เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนที่บรรจุใหม่รวม สามสิบ คน ได้มีภาพลักษณ์ที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ในขณะปฏิบัติราชการและการใช้ชีวิตส่วนตัว นายนพรัตน์ธำรงทรัพย์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบนโยบายการขับเคลื่อนโอท็อปแก่ตัวแทนคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปอำเภอ โดยนายไพศิษฐ์อินทรโยธา ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ชี้แจงแนวทางการดำเนินงานการพัฒนาโอท็อปและการพัฒนาเครือข่าย และได้รับเกียรติจากนายภูมิพัฒน์ธรายศ ประธานเครือข่ายบิสคลับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ตัวแทนเครือข่ายโอท็อปอำเภอ ในเรื่องการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อเพิ่มศักยภาพคณะกรรมการเครือข่าย หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายนพรัตน์ธำรงทรัพย์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงพื้นที่บริเวณโรงเรียนวัดประสิทธาราม อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี เพื่อเยี่ยมเยือนให้กำลังใจพร้อมทั้งให้คำปรึกษา แก่กลุ่มผ้ามัดย้อมจากใจ โดยนางขจรศรีโฮเตกิม ทั้งนี้กลุ่มผ้ามัดย้อมจากใจ เป็นผลิตภัณฑ์การมัดย้อมผ้าจากผลจากซึ่งมีจำนวนมากในพื้นที่ มีการฝึกสอนและถ่ายทอดภูมิปัญญาให้กับนักเรียนที่มีความสนใจ ปลูกฝังการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน กอบกับการสร้างอาชีพและรายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน นายนพรัตน์ธำรงทรัพย์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประธานการประชุมกิจกรรมกับคู่ธุรกิจเพื่อให้เกิดการซื้อขาย ภายใต้โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัย โรงพยาบาล โรงเรียน โรงแรม ร้านอาหาร มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างรายได้ในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเชิงพื้นที่ และเพื่อพัฒนาต่อยอดขยายผล การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากแก่กลุ่มเป้าหมาย เน้นหนักด้วยกลไกประชารัฐ สร้างเครือข่ายการผลิตอาหารปลอดภัย เชื่อมโยงเครือข่ายการตลาดสู่โรงพยาบาล โรงเรียน โรงแรม ร้านอาหาร สี่รอ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้ผลิต ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพด้านการแปรรูป การท่องเที่ยวโดยชุมชน จำนวน สิบเอ็ด กลุ่ม กลุ่มละ สาม คน จังหวัดสุราษฎร์ธานี พัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือนแบบบูรณาการ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี มีครัวเรือนตกเกณฑ์จปท.ตามกระบวนการในระบบ ที พี แมป Logbook ที่รับการช่วยเหลือจากเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยนางอุรสาจินโต นายกเหล่ากาชาด ได้สนับสนุนงบประมาณสร้างบ้านให้หนึ่งหลัง เป็นเงินทั้งสิ้น สองแสน บาท และมีงบประมาณสมทบจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางไทร รวมสมทบเป็นค่าแรงและวัสดุเป็นเงิน สี่หมื่น บาท แก่ครัวเรือนนางมาลีมักผล บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางไทร อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมงบประมาณการช่วยเหลือเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างบ้านหลังนี้ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน สองแสนสี่หมื่น บาท นายเจริญศักดิ์วงศ์สุวรรณ นายอำเภอไชยา เป็นประธานเปิดตลาดนัดประชารัฐกองทุนหมู่บ้านอำเภอไชยา ซึ่งเกิดจากการรวมพลังความร่วมมือของสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน เก้า ตำบล ห้าสิบสี่ หมู่บ้าน ร่วมกันนำสินค้าซึ่งเป็นผลผลิตจากชุมชนที่ส่วนราชการได้ส่งเสริมมาจัดจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ให้กับสมาชิก เป็นการส่งเสริมให้เศรษฐกิจของชุมชนเกิดการหมุนเวียนและใช้จ่ายเงิน เพื่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับครัวเรือนและชุมชน นายนพรัตน์ธำรงทรัพย์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดตลาดประชารัฐ บ้านนามีรัก เอาผักมาขาย แอทบ้านนาเดิน บ้านนามีรัก เอาผักมาขาย แอทบ้านนาเดิน เกิดจากการบูรณาการภารกิจกับหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการมีส่วนร่วม สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูและแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลสวนสรานรม จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตและจิตเวชด้วยกระบวนการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตเวช โดยความร่วมมือจากคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดสุราษฎร์ธานี สนับสนุนวิทยากรซึ่งเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจากอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี อำเภอท่าชนะ และอำเภอคีรีรัตน์นิคม มาร่วมเป็นวิทยากรในการฝึกสอนทักษะ การทำเหรียญโปรยทาน การจักสานเส้นพลาสติกเป็นกระเป๋าในรูปแบบต่างๆให้กับผู้ป่วย ภายใต้การดูแลของทีมหมอและพยาบาลอย่างใกล้ชิด ก่อเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พบกับสรุปข่าวเด่นพชสุราษฎร์ธานีได้ใหม่ในเดือนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ